ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูดหก เจาะหกสอง และหกสี่ เม็ดเดียว หกศูนย์ ชุดสามตัว เก้าหกสอง เจ็ดหกเก้า และ ห้าหกศูนย์
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ